วันนี้มี 3 เหตุผลว่าทำไมทำออนไลน์ไม่ดังไม่ปังไม่รุ่งสักทีนะคะ หลายๆ คนเข้ามาทำออนไลน์แล้วขายไม่ได้ หรือมันไม่เกิดผลลัพธ์เป็นที่พอใจของคุณสักทีนั่นเอง มันเป็นเพราะอะไรคุณรินมาให้ 3 เหตุผลนะคะ 3 เหตุผลพร้อมวิธีแก้เลยนะคะ วิธีที่ 1 ก็คือ คุณไม่ได้ปรับเพจของคุณ เพจของคุณยังเป็นแบบเดิมๆอยู่เพจของคุณตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ตั้งแต่เขาเปิด Facebook มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้ คุณก็ยังทำแบบเดิมๆอยู่เพจของคุณก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจะขายไม่ได้ เพราะเหตุผลนี้แหละ เพราะอะไร เพราะว่าเพจอื่นเขาปรับกันไปถึงไหนแล้ว เขาปรับแบบทันสมัยหรือว่าเขาอัปเดตเทรนด์ใหม่ ๆ กันจนไปถึงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นเพจของคุณคุณจะต้องปรับไม่ให้เป็นเพจที่ร้าง ไม่ให้เป็นเพจที่ล้าสมัย หรือเพจที่มันรกร้างไม่มีคนเข้าไปดู ก็เพราะเพจของคุณไม่ได้ดึงดูด มันเป็นเพจสมัยเก่าๆอยู่นั่นเองนะคะ เหตุผลที่ 2 นั่นก็คือ คุณไม่ได้มาสร้างคุณค่า คุณไม่ได้ให้คอนเทนต์สอนเขา คุณไม่ได้ active เพจของคุณ เพจของคุณกลายเป็นเพจที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย ไม่มีการทำการตลาด ไม่มีการสร้างคอนเทนต์อะไรใหม่ ๆ เลย มาโพสต์ขายตั้งแต่สมัยไหนก็ยังอยู่แบบเดิมแบบนั้นแหละ รอจะให้คนมาซื้ออย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องสร้างการตลาดด้วยทำการตลาดแบบสมัยใหม่ด้วย หรือว่ามาสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ สร้างคอนเทนต์ให้ความรู้ให้สิ่งดีๆ ให้คุณค่าให้ประโยชน์อะไรกับเขาออกไปนั่นเอง คุณถึงจะขายได้นั่นเองนะคะ เหตุผลอันที่ 3 นั่นก็คือ คุณยังทำแบบเดิมๆอยู่แบบวิธีเดิมๆแบบสมัยเก่าอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนให้มันดังให้มันปังให้มันรุ่งให้มันได้ผลในแบบที่คุณต้องการ คุณก็จะต้องทำแบบใหม่ สร้างเพื่อจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆทำวิธีใหม่ๆทำแบบเคล็ดลับใหม่ๆ แบบไหนเทรนไหนที่เขากำลังมาแรง เทรนไหนที่เขามาใหม่กระแสไหนที่มาแรง คุณก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนแปลงเพจ เปลี่ยนแปลงแนววิธีการทำเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณทำอยู่นะคุณจะต้องเปลี่ยนมันตลอดเวลา ไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะไม่ทันเขาคุณจะช้าแล้ว คุณจะสู้เพจอื่นไม่ได้เลย เพราะเพจที่เขาทำทันสมัย เพจที่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเขาก็จะได้ลูกค้าเขาจะขายได้แบบรัวๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากขายได้อยากขายปังอยากรุ่งในออนไลน์ คุณก็จะต้องทำ3วิธีนี้นะคะ แล้วคุณจะไปได้แบบยาวๆแบบยั่งยืนเลย ลองเอา3วิธีนี้ไปใช้นะคะ วันนี้ครูรินไปแล้วค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ